คือจะอยากมัน โอ้ มันคือดำ มาล้างเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มไทบ้านนี่คือเก่าเด้อพี่น้อง ฮะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮา
กินหมากค้อมื้อนี้
กินหมากค้อเนาะ
กินหมากค้อว่าซั่น
นี่ครับพี่น้อง
อุ้ย อุ้ย ค้อสุก
แกะเปลือกออก แกะเปลือก นี่เหลือแต่นวลนี่แหละพี่น้องนี่ อย่าไปใส่แจ่ว ใส่ปลาแดกเนาะ ครับ ไปปรุง
ใส่ปลาแดก อุ้ย
นะ
น้ำลายไหล
นี่ครับพี่น้อง
ค้อสุก
ค้อสุกครับ โอ้ เพิ่นว่าบ่ค้อหวานตัว
ค้อหวาน
กินกับข้าวก็ได้แม่นบ่นี่
ข้าวก็ได้
<laughs>
สำหรับผู้เฒ่ากินกับข้าวก็ได้
สำหรับผู้เฒ่าเนาะ กินกับข้าวก็ได้พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวไปใส่แจ่วใส่หยังก่อนเนาะ นี่ครับ
ไป
พี่น้อง ปรุงเด้อครับอันนี้นะ ปรุง บ่ได้ยากครับ ปรุงก็ได้ ใส่ปลาแดกลงไปครับ ปลาร้า นี่ฮะ พอเนาะ สั่นนี่เนาะ พริกผงครับ
พริกผง
มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย พริกผง น้ำตาลนิดหน่อยครับ เขาเรียกว่า ซั่วมะค้อ <laughs> เอาเนาะ ตรงนี้ครับ เพิ่มความนัวลงไป อูมามิ พอซะก่อนตอนนี้ ลองบาด ซั่วใส่กันเด้อพี่น้อง ซั่วใส่กันครับ ซั่วใส่กัน เอ้ย น้ำลายแตกเลยบาดนี้
บ่พอปลาแดกบ่ได้ ปลาแดกใส่จักหน่อยเลย บ่พอปลาแดก
ปลาแดกบ่
นี่ละ เพิ่นนี่ละ ใส่จักบ่วงดอก
นะ ใส่ปลาแดกอีกจักบ่วงครับ
มันบ่อันนั้นตัวปานใดอะไร
ตอนนี้มันบ่เข้มข้นเนาะ
เออ
ปลาแดกปรุงเขา
เออ
บาด
ถึงปลาแปบละบาด
โอ้ น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ลองดูพี่น้องเด้อ นี่ครับ พอดีพี่น้อง พอดี บ่ส้มเกินไป นี่ครับ ไป พี่น้องกินนำกันครับบัดนี้ นะ เดี๋ยวลาบัดเข้ามา
คุณนะ นี่อย่างเด็ก
ฮะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ ซั่วบักค้อครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับ ฮะ แซ่บๆ โอ้ เปรี้ยวปากได้บาดนี้ อุ้ย เป็นจังไดครับ พอดีเนาะ
แซ่บครับ
<laughs> พอดี พอดี
ตัวละสองในซะก่อน
เป็นไง หวานจ่วยๆ
หวาน หวาน หวาน
นี่ครับ บักค้อถือว่าพอกินอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย บางต้นนี่โอ้ย ส้มกินบ่ได้บ่ได้เนาะ นี่ถือว่าพอกินอยู่ครับ ออกรสชาติมันหวานหน่อยหนึ่งอยู่ นี่ครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับนี่ ซั่วบักค้อ
พอดีครับ
นี่สุกเต็มที่แล้วเนาะ
สุกเต็มที่ โอ้ย กอกสอง
เหนียวๆ โอ้ ดีครับเนาะ
นัวดีครับ
จักบวงด้วยพี่น้องบาดนี่ เนี่ย เฮ้ย
สุดยอด
โอ้ย ดีขนาดเลย
เอ้ย
แก้ง่วงครับ
ว้า
กลืนเลือด กลืนเลือดโลด
แบบกินง่าย
ๆ นี่ล่ะบ่กินบ่
ก็บ่เอาเลย
อ้าว ย่านส้ม มาซีมเบิ่งแน่นี่ หวานอยู่เด้
เราบ่ได้กินแล้วมันส้ม
เฮ้ย เดี๋ยวของตองแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ เยี่ยม เยี่ยม
กินได้เหมือนเลยอะนะ
ฮะ พี่น้อง กินนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆ นี่ครับ ใกล้ๆ เลย เฮ้ย คุณนะครับ นี่ละบักค้อพี่น้อง ซั่วบักค้อ ใส่ปลาแดก ใส่บักพริกครับ ใส่ผงชูรสนี่แหละ บ่ได้มีหยังมากมายครับ กลับมาซดกินเลยครับบาดนี้ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ครับ
แซ่บ